มาดูรีวิวรถ RXS กันนะครับ RXs 115 cc นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆครับ เครื่องเดิมฟิตสตาร์ทติดง่ายฮะ เครื่องดีฮะ เครื่องไม่ดัง แล้วก็ที่สำคัญรถวิ่งดีด้วยฮะ ขับสนุกฮะ บิดติดมือทุกเกียร์ ชุดสีทำมาใหม่นะครับ สีออกแดงแก้วนะ สวยงามเงาๆเลย เนี่ย ชุดสีสีแดงแก้ว สวยๆเงาๆ ล้อ สีทองนะฮะ ล้อขึ้นใหม่ ยางใหม่หน้าหลังเลยนะฮะ สีเครื่อง สีโครงสีสวิงอาร์มนี่เดิมๆฮะ สตาร์ทใหม่ หน้าไมล์ก็ไฟแสงสว่างก็ใช้ได้นะครับ ไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟเตือน2ทีใช้ได้ แตรดังฮะ ไฟแสงสว่างก็ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับ ที่ยังไม่ได้เช็คก็คือไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวยังไม่ได้เช็ค ยังไม่ติดนะฮะ ใครหา RXS อยู่คันนี้ ราคาย่อมเยาครับ เนี่ยดุมเดิมเป็นดัมนะฮะ คลาสสิกมากๆเลยครับ เครื่องไม่มีดังเลยคาบูเดิมนะ ก๊อกน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะ ถังปาดมาสวยงาม ก็รีวิวประมาณนี้ครับผม